สวัสดีค่ะเอกมอเตอร์เมืองคอนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำรถ ATV K-Lion รุ่น COMMADER 150cc นะคะ รถรุ่นนี้นะคะ เครื่องยนต์จะอยู่ที่ 150cc นะคะ ระบบเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์เท้านะคะ จะมี 3 เกียร์เดินหน้าและ 1 เกียร์ถอยหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบของตัวรถกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะสวิตช์แฮนด์ด้านซ้ายนะคะ ตัวแรกจะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟสูงต่ำนะคะ ตัวต่อมาจะเป็นสวิตช์ off run นะคะ ตัวต่อมาจะเป็น สวิตช์ไฟเลี้ยวนะคะ ต่อมาจะเป็นแตรค่ะ ตัวต่อมานะคะจะเป็นโช้คใช้ในกรณีที่เครื่องเย็นสตาร์ทติดยากนะคะ ตัวต่อมานะคะจะเป็นสวิตช์สตาร์ทนะคะ เบรกหน้าและตัวล็อกเบรกนะคะ ตัวรถนะคะจะเชื่อมหัวบอลติดมาใช้ในการลากจูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หางลากตัดหญ้าหรือพ่วงบรรทุกนะคะ รถรุ่นนี้นะคะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องเบนซิน 4 จังหวะ 1 สูบนะคะ สามารถรับน้ำหนักได้มากถึง 125 กิโลนะคะ และสามารถทำความเร็วได้สูงสุด 48 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ตัวระบบ เรือนไมล์นะคะ จะเป็นระบบดิจิตอลค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่าง หรือเข้ามาที่ศูนย์บริการเอกมอเตอร์เมืองคอนได้ทุกสาขานะคะพิกัดสำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ถนนพัฒนาการคูขวางเยื้องปากทางเข้าหมู่บ้านเมืองทองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เรามีทีมช่างผู้เชี่ยวชาญพร้อมให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สั่งซื้อสินค้าผ่านทางออนไลน์นะคะ ระวังเพจปลอมที่นำรูปและวิดีโอของทางร้านไปใช้เพื่อในการหลอกขายสินค้านะคะ เอกมอเตอร์เมืองคอนจะมีแค่ 2 บัญชีเท่านั้นนะคะ 1 บัญชีหจกเอกมอเตอร์ 2008 และเอกพจน์ทิพย์มงคลเท่านั้นค่ะ อย่าหลงเชื่อโอนไปยังบัญชีที่ไม่ใช่บัญชีของทางร้านนะคะ
That's just how I feel. Yeah. They dynamite, turn to a million and we all rich. That's just how I feel.
Be the last one out to get the dough. No way, I wanna be bucket headed, bucket headed. No way, hit the streets and we break the code. No way, hit the brakes when they on patrol. No way.
Just how I feel. Yeah. They dynamite, turn to a million and we all rich. That's just how I